TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาฝึกโยนเครื่องบินแล้วก็ปล่อยมือมาจับสติ๊กกัน ก่อนอื่นนะครับมาดูความสนุกก่อนเล่น 3D เนี่ยมันให้ความมันตลอดเวลานะครับ ลองดูมือนะครับ อันนี้ พอเราโยนไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมมือขวามือซ้ายเนี่ยทำงานเป็นระวิงเลยครับ ซึ่งมันมีเสน่ห์มากนะครับ มันจะแตกต่างกับการเล่นเครื่องบินปีกนะครับ มันจะคนละอารมณ์กัน เนี่ยทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ Aileron Elevator Rudder Throttle ทำงานพร้อมกันหมด ละครับ มาดูกัน ขั้นแรกนะครับ เราจะต้องเร่งคันเร่งก่อนนะครับ เร่งเบิ้ลเบิ้ลจนเรารู้สึกว่าลอยได้แล้วนะครับ พอมั่นใจว่าลอยได้ เห็นไหมมือขวาที่จับเครื่องบิน พอเราโยนเครื่องบินไปปั๊บเนี่ย เราจะต้องย้ายมาจับตัว stick ขวามือของเราคือตัว aileron นะครับโยนไปปุ๊บมือขวาจะวิ่งเข้ามาเลยนะครับเวลาที่เราจะเล่นเนี่ยเราจะต้องซ้อมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จับ stick ดึงเครื่องบินได้เนี่ยเรียบร้อย แค่นี้ก็อยู่แล้วเราก็บินต่อมาดูกันอีกทีหนึ่งพอคิดว่าเครื่องบินลอยตัวได้โยนนะครับสะบัดข้อมือปล่อยออกไป ย้ายมือมาจับตัว stick aileron แล้วก็ดึงแต่งเลยนะครับมือขวาก็จะคุม aileron กับ elevator นะครับ มือซ้ายก็คุมคันเร่งหรือ throttle กับตัว rudder มาดูอีกทีหนึ่งง่ายแล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นให้ฝึกนะครับ โยนแล้วแตะ โยนแล้วแตะนะครับ ก่อนเล่นจริงเนี่ย โยนแล้วแตะก่อน คันเร่งเราไม่ได้เร่งเยอะนะครับ เพราะว่าจะสังเกตว่าไม่ได้บินสูงนะครับ ง่ายๆ บินเตี้ยๆ ถ้าพลาดเราก็ลดคันเร่งลงแล้วปล่อยตกพื้นไป แค่นี้เองง่ายๆนะครับ ลองฝึกกันดูนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน วันนี้ไปแล้วครับ บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ